นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องถ้าทักหาคุณครูไปแต่ไม่ไปหาที่โรงเรียนจะผิดไหมและควรทำยังไงกับคนที่บล็อก Facebook เรามีคนมาปรึกษาว่าสวัสดีครับขอถามว่าการที่ทัก Facebook ไปหาคุณครูที่โรงเรียนเก่าปีละครั้งแต่ไม่ได้กลับไปเยี่ยมคุณครูที่โรงเรียนเลยนี่จะดูน่าเกลียดไปไหมครับอีกคำถามคือผมโดนน้องบล็อก Facebook ถ้าจะใช้อีกบัญชีหนึ่งแล้วไปคุยกับน้องเขาจะบล็อกผมซ้ำไหมครับผมเชื่อว่า2คำถามนี้ต้องเคยมีคนที่สงสัยแน่นอนคำถามแรกเลยตอบง่ายมากก็คือจริงๆมันไม่เป็นอะไรแต่บางครั้งเราอาจจะเจอคุณครูที่เขาอยากจะกลับมาเจอหน้าเราหรือเปล่าไม่รู้ว่าคุณครูจะสนิทกับคุณมากน้อยเพียงใดแต่ละคนจะมีความสนิทสนมกับคุณครูไม่เท่ากันบางคนสนิทมากบางคนสนิทน้อยบางคนเจอบ่อยบางคนไม่ค่อยได้เจอซึ่งบางครั้งเนี่ยคำว่าทักไปหามันก็โอเคแล้วในสำหรับมุมมองผมซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกันเราจะไปบังคับหรือว่าไปบอกไม่ได้ว่าเราทำแบบนี้มันดีกว่าแบบนั้นหรือเปล่าเพียงแต่ว่าเราเอาที่เราสะดวกและเราก็เอาที่ตรงจริตกับคุณครูด้วยเช่นคุณครูอยากเจอเราพอมีเวลาไหมเราไปเจอท่านเราไปหาท่านเอาอะไรติดไม้ติดมือไปฝากท่านด้วยก็ดีแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณครูเขาไม่ชอบการที่ไปเจอบ่อยๆก็ทักไปหาเขาการคุยกันการสนทนากันก็เป็นทางออกที่ดีเหมือนกันและอีกคำถามหนึ่งก็คือถ้าเกิดสมมุติเขาบล็อก Facebook เราควรทำยังไงจริงๆแล้วเราก็ควรที่จะไม่จำเป็นต้องทำอะไรถ้าเกิดสมมติเขาทำขนาดนั้นแปลว่าเราไม่ได้มีความสำคัญขนาดนั้นเรายอมรับความจริงเลยแล้วก็ move on ว่าโอเคคนนี้ก็อาจจะไม่อยากคุยกับเราจริงๆซึ่งถ้าเกิดสมมติเราไปตื้อไปทู่ซี้บ่อยๆมันอาจจะยิ่งบานปลายเขาอาจจะไม่ชอบเราและเกลียดเราไปมากกว่านี้ด้วยซ้ำทางที่ดีคือไม่จำเป็นต้องสมัคร Facebook อีก account หนึ่งแล้วไปทักหาน้องเขาเพราะว่าเขาก็รู้อยู่ดีว่าเราคือคนคนนั้นซึ่งมันมีค่าเท่ากันผมเลยตั้งคำถามขึ้นมาว่าบางคำถามเราอาจจะสามารถตอบคำถามนั้นได้เองผ่านการทบทวนและการคิดพิจารณาด้วยตนเองก่อนได้ตลอดเวลาและนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำทุกคนว่าไม่ว่าปัญหาอะไรจะเกิดขึ้นจะหนักจะเบาจะช้าจะเร็วจะอะไรก็แล้วแต่คุณทุกคนสามารถที่จะเป็นที่ปรึกษาให้กับตัวเองได้อย่างแน่นอนการที่เราสอบถามตัวเองมันก็เหมือนกับการที่เราสอบทานตัวเองเช่นเดียวกันบางครั้งเนี่ยเราลองมองอีกมุมหนึ่งดูว่าการที่เราทักไปหาคุณครูมันก็ดีมากแล้วนะดีกับบางคนที่เขาอาจจะยังไม่เคยทักทายคุณครูไปหรือว่าการที่โดนบล็อก Facebook ลองมองอีกมุมหนึ่งก็คือมันทำให้เราได้รู้ว่าเขาไม่อยากคุยกับเราบางครั้งเนี่ยการที่จะมีคนมาพูดกับเราตรงๆมันอาจจะเป็นเรื่องยากเพราะว่าสมมุติเรารับไม่ได้อาจจะเสียใจหนักกว่านี้แน่นอนเขาอาจจะทำแบบนี้ให้เรารู้สึกว่าไม่ต้องยุ่งกับเขาอีกมันอาจจะเป็นคำตอบแล้วว่าเราไม่จำเป็นต้องไปยุ่งกับเขา ไม่ว่าเราจะทำอะไรผิดหรือว่าเราเป็นคนแบบไหนก็ตามมันอาจจะไม่สำคัญเท่ากับว่าใครอยากจะคุยกับเราหรือไม่อยากคุยกับเรานั่นคือปัญหาที่สำคัญที่สุดที่เราต้องคิดและพิจารณามันและผมเชื่อว่าคำตอบเนี่ยมันก็ยังสามารถที่จะคิดได้เองโดยที่มันเป็นความรู้สึกลึกๆว่า ถ้าเกิดสมมุติเรารู้สึกแบบนี้เราลองไปอยู่โพสิชันนั้นเราจะมีความรู้สึกยังไงคำตอบมันก็จะเป็นเหมือนกันหมดคล้ายๆกันหมดการทักหาคุณครูก็มีความเพียงพอต่อการที่ทำให้คุณครูได้รู้สึกว่าลูกศิษย์คนนี้ยังนึกถึงอยู่เสมอถ้าเรามีเวลาก็ไปหาถ้าไม่มีเวลาก็ไม่ต้องไปหาก็ได้ซึ่งผมก็ได้เน้นย้ำเสมอว่าให้เราสอบทานตัวเองเอาที่เราสะดวกเลิกสะดวกคือเลิกที่เราว่างไม่ใช่เลิกที่เราไปดูฤกษ์งามยามดีนั่นไม่ใช่ฤกษ์ที่ดีเลยการที่เรามีความคิดที่อยากจะไปเป็นสิ่งที่ดีมากการที่เราเป็นคนกตัญญูต่อคุณครูเป็นคนที่น่ารักต่อผู้คนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นกับผู้ใหญ่กับเพื่อนกับแฟนหรือแม้แต่กับตัวเองเราก็ย่อมมีแต่ผู้คนมากมายที่รักเราแน่นอนว่าถ้าเกิดสมมติเราไม่สะดวกเราก็ยังพอมีเวลาไปหาท่านได้นั่นเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ประเสริฐที่สุดผมก็เลยอยากจะแนะนำทุกคนว่าใครที่เรียนจบออกไปแล้วแล้วมีเวลาไปหาคุณครูบ้างรวมตัวกับเพื่อนก็ได้หรือว่าเพื่อนสนิทเราสนิทกับคุณครูแล้วก็ไปหาคุณครูด้วยพร้อมกันกับเพื่อนไปเลยซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีเพราะว่าทุกอย่างมันไม่มีคำว่าตลอดไปบางทีคุณครูเขาจากไปบางทีคุณครูเขาเป็นโรคมะเร็งสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้เสมอ บางครั้งเขาอาจจะเกษียณในวัยที่เรากำลังทำงานกำลังครุ่นคิดอยู่กับบางเรื่องและนั่นแหละคือคำตอบว่าหลายครั้งที่เราชอบเพิกเฉยอะไรบางสิ่งไปก่อนจะมารู้ตัวก็สายเกินไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปแล้วมันก็ย้อนกลับมาไม่ได้อีกแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้เป็นประสบการณ์ในชีวิตเราจึงจะเข้าใจว่าเราควรทำอะไรแต่ตอนนี้ผมก็แนะนำว่าให้ลองหาเวลาทักทายไปดูก่อนถ้าเกิดสมมติคุณครูท่านก็สามารถที่จะตอบได้ท่านก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไรเกรงใจเราที่เราจะต้องหาเวลามาหาท่านเราก็โอเคไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าท่านบอกว่าท่านอยู่โรงพยาบาลท่านกำลังป่วยเราพอมีเวลาไหมไปหาท่านได้บ้างสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำว่าเราต้องดูเหตุการณ์บวกกับความสะดวกเราด้วยว่าเราสามารถไปหาได้ไหมนั่นคือคำตอบที่ดีที่สุดการเจอปัญหาเรื่องการทักทาย Facebook กับคนแปลกหน้าไปนั้นเป็นเรื่องธรรมดามากๆที่แต่ละคนจะตอบสนองแตกต่างกันไปเราไม่สามารถไปบงการหรือบังคับใครได้เลยผมเอาประสบการณ์ส่วนตัวก่อนก็คือผมก็เคยทักผู้หญิงใน Facebook ไปเหมือนกันซึ่งแน่นอนว่าบางครั้งก็ตอบกลับมาบางครั้งก็ไม่ตอบกลับมาซึ่งแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันแล้วหลายๆครั้งที่ผมถามตัวเองว่าทำไมถึงไม่ยอมเริ่มต้นความสัมพันธ์สักทีซึ่งแน่นอนว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราย้อนกลับมาถามตัวเองนั่นคือคำตอบที่ดีที่สุดแล้วว่าเราต้องการอะไรในความสัมพันธ์เราต้องการคบเขาจริงๆจังหรือเปล่าหลายครั้งมันเป็นคำตอบที่ว่าไม่ใช่ในสิ่งที่เราต้องการจริงๆเราอาจจะยังไม่ชอบเขามากพอเราอาจจะยังไม่เคยเจอเขา และที่สำคัญที่สุดเราไม่รู้จักเขาจริงๆด้วยซ้ำว่าเขาคือใครเราทักทายไปหาเขาเพราะว่าเขาหน้าตาดีรูปโปรไฟล์น่ารักมากสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เราสะท้อนกลับมาหาที่ตัวเองว่าเราไม่ได้รักคนที่หน้าตาหรอกเรารักคนที่นิสัยเรารักคนหนึ่งที่ความผูกพันการร่วมทุกข์ร่วมสุขซึ่งกันและกันสิ่งเหล่านี้มันเกิดประสบการณ์สิ่งเหล่านี้มันเกิดโมเมนต์ขึ้นมาแล้วแน่นอนว่าหลายครั้งที่เราทักไปเราชวนคุยแล้วเขาบล็อกเรานั่นคือคำตอบแล้วว่าเขาไม่ได้สนใจเรามากเพียงพอแล้วนั่นคือคำตอบว่าหลายครั้งทุกคนก็คิดแบบคล้ายๆกันเราชอบที่จะเปิดโอกาสให้กับเพื่อนร่วมชั้นเรียนเพื่อนที่มหาวิทยาลัยหรือว่าเพื่อนร่วมคลาสต่างๆที่เราเจอกันเป็นประจำสิ่งเหล่านี้มันเกิดความรักขึ้นได้ดีกว่าแล้วก็ได้ยั่งยืนมากกว่าผมก็เชื่อแบบนั้นมาเสมอแต่หลายๆครั้งที่บางคนไม่เคยได้ออกไปในสังคมอาจจะเจอคนยากนิดหนึ่งผมอาจจะแนะนำเป็นการส่วนตัวว่าให้ลองเปิดโอกาสไปลองเข้าคลาสดูไปลองเรียนหรือว่าไปลองทำกิจกรรมอะไรต่างๆที่ให้เราได้เจอผู้คนสักนิดหนึ่งอย่างน้อยเราได้คุยเราได้สนทนามันก็ยังได้เปิดโอกาสให้เราได้เรียนรู้อะไรบางอย่างดีกว่าที่เราจะมาหาคู่ผ่านแอปพลิเคชันหาคู่ผ่าน Facebook ที่เราไม่เคยรู้จักกันสิ่งเหล่านี้ผมอาจจะตอบ 100% ไม่ได้ว่าคุณจะไม่เจอเนื้อคู่ในสื่อออนไลน์แต่ผมบอกได้เลยว่ามันยากมากๆเพราะว่าแต่ละคนเจตจำนงในชีวิตไม่เหมือนกันเราต้องเรียนรู้แบบนี้เสมอเราไม่สามารถตอบคำถามที่ยังไม่มีการเกิดขึ้นได้ว่าการที่จะทักไปซ้ำๆเขาจะรู้สึกดีกับเราไหมแต่จากประสบการณ์ส่วนตัวนั้นบอกเลยว่าเปลี่ยนคนจะดีที่สุดการดึงดันไม่ช่วยอะไรและนี่คือคำแนะนำที่ผมเชื่อว่ามันสำคัญมากๆเราอย่าไปทำแบบนี้เลยการทำแบบนี้การที่ตื้อทู่ซี้ดึงดันไม่ช่วยอะไรจริงๆวันหนึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าใจว่าเราไม่ชอบคือไม่ชอบเราต้องรู้ตัวเองว่าเราเข้ากันไม่ได้แน่นอนเราอาจจะมีเหตุผลมากมายว่าโอเคคุณต้องให้เวลาฉันมากกว่านี้สิคุณยังไม่รู้จักฉันเลยผมเชื่อว่าทุกคนมีการจัดคนอื่นมีการ stereotype คือการตัดสินผู้อื่นที่ภายนอกมันเป็นเรื่องปกติเราก็เคยเป็นคนอื่นก็ทำแบบนั้นกับเรามันเป็นเรื่องธรรมชาติแต่เราต้องเรียนรู้ก่อนว่าการวางใจเป็นกลางสำคัญที่สุดเราเป็นคนหวังดีกับผู้อื่นและก็ต่อสังคมสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นพื้นฐานที่ดีหลายครั้งปัญหาจะเกิดหลังจากนี้อย่างเช่นเราทักทายไปหาคนหนึ่งแล้วเรารู้สึกชอบเขามากเลยแต่เขาไม่ชอบเราเราก็ตื้อทุกวันตื้อทุกวันแน่นอนว่าหลายครั้งอาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้หรือว่าหลายครั้งอาจจะสมหวังแต่เปอร์เซ็นต์การสมหวังนี่น้อยมากๆเพราะว่าการตื้อไม่ได้ช่วยอะไรคุณอาจจะลองทักไปหาบ่อยๆแสดงความห่วงใยแสดงการที่เราให้เวลากับเขาใส่ใจกับเขาอย่างออกมาจากใจจริงๆเนี่ยผมก็ยังเห็นว่ามันมีโอกาสมากกว่าการไปตื้อหรือการทักไปซ้ำๆการทักไปซ้ำๆนี่ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ค่อนข้างอันตรายสักนิดหนึ่งมันดูเหมือนว่าเราไซโคมากๆเราต้องการให้เขาตอบเราให้เร็วที่สุดตอบกลับแบบให้เราทันท่วงทีเลยสิ่งเหล่านี้มันเหมือนมาย้ำเตือนว่าเราจะต้องปล่อยวางสักนิดหนึ่งเราอาจจะหลงเขามากเกินไปหรือเปล่าใจเย็นๆไม่ต้องไปทำแบบนั้น การรีบร้อนรีบรนมันทำให้ความสัมพันธ์มันแย่ตั้งแต่แรกเลยผู้หญิงเขาก็จะไม่ชอบพฤติกรรมแบบนี้ที่ผู้ชายรุกแรงรุกเร็วดูเหมือนว่าฮุกอัพประมาณว่าดึงเขามาเลยเราไม่สนใจแล้วว่าเราชอบคนนี้เราก็อยากได้เขาคนนี้มาเลยแต่จริงๆในความสัมพันธ์มันเป็นไปไม่ได้ถ้าเกิดสมมติคุณต้องการให้เขามีความสุขที่เขาคุยกับคุณคุณก็ต้องให้เวลากับเขาให้พื้นที่กับเขามากเพียงพอสุดท้ายนี้ความรักอาจจะเกิดจากความรู้สึกแต่บางครั้งก็อาจจะเกิดจากความผูกพันเมื่อโลกโซเชียลมีเดียมีแนวโน้มที่จะหลอกลวงมากกว่าจริงใจต่อกันมันจะเป็นการยากมากที่จะให้คนเปิดใจคุยกับเราอย่างแท้จริงและนี่ความเป็นจริงอย่างยิ่งของยุคสมัยนี้มันเป็นสิ่งที่อยู่กันดาษดื่นมากว่าเราทุกคนขาดความจริงใจต่อกันและกันมีหนำซ้ำเรายังขาดความจริงใจต่อตัวเราเองหลายครั้งไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรหลายครั้งที่เราไม่รู้ว่าเราร้ายกว่าที่เราคิดเรามีมุม dark มากเรามีมุมที่สามารถที่จะคิดอะไรในแง่ลบได้มากมายหลายครั้งที่เรารู้สึกว่าเราไม่เข้าใจตัวเองเลยเราฟุ้งซ่านมากๆเราต้องการอะไรบางสิ่งเต็มไปหมดเลยสิ่งเหล่านี้ผมเชื่อว่ามันทำให้เราส่งผลมาที่การแสดงออกมาที่สีหน้าแววตามาที่การกระทำหรือว่าการพิมพ์คุยกันสิ่งเหล่านี้มันทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกกลัวว่าคุณมาแนวไหนและหลายๆคนก็ไม่รู้จักเราต่างคนต่างมองในมุมเดียวกันว่าคุณคือใครและเราคือใครหลายคนไม่รู้จักตัวเองด้วยซ้ำหลายคนไม่รู้ว่าอีกคนนึงเนี่ยเขาต้องการอะไรในชีวิตเราหลายคนที่เขาเข้ามาเขาจะมาหวังดีกับเราจริงๆเหรอใครกันแน่ล่ะที่รักเราจริงๆผมเชื่อว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสิ่งที่ทุกคนต้องทำโลกโซเชียลไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นแต่โลกโซเชียลก็ไม่ได้หวานแหววขนาดนั้นทุกอย่างมีทั้งดีและแย่เราต้องแยกแยะเราต้องดูคนให้ออกสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องรักตัวเองให้เป็นแล้วเราจะแยกแยะออกว่าคนคนนี้เขาจริงใจกับเราหรือเปล่าเขารักเราจริงๆไหมและเขารักตัวเองเป็นหรือเปล่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นคำถามที่วนเวียนกันไปแล้วมันก็ย้อนกลับมาถามตัวเองเสมอว่าเราต้องการอะไรในชีวิตเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเรียนรู้อะไรแบบนี้เราจะเรียนรู้ได้เลยว่าคนแต่ละคนไม่เหมือนกันเราจะดูคนออกเราจะมองคนเป็นแล้วเราจะรู้ว่าเขาคิดอะไรกับเราผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ